สวัสดีจ้าพบกับช่อง Ying Kob Lunla เจอกันอีกแล้วอ่า วันนี้จะพาไป ร้านเกาหลีอ่าอยู่ในคำสมอย นะคะเมโทรคำสมอยไปดูกันว่าร้านน่าน่าเที่ยวน่าช็อป น่าซื้อขนาดไหนมีอาหารมีของไทยด้วยมีของเกาหลีด้วยเราไปดูกันของเยอะแยะเลยไปดูกันนะคะติดตามกันว่า จะเป็นยังไงและสอนวิธีการเดินทางด้วยไปเลยค่ะ
ไปจ้ะ เราจะไปเมโทรคำสมอย กดไปที่เมโทรเลย อ่าเสร็จปุ๊บหาเมโทรคำสมอย สายสีแดงกับสายสีน้ำตาล อ่าวันนี้เราเอาสีชมพูดีกว่าเนาะ วงกลมไปเลยสายสีแดงกับสี น้ำตาลนี่เมโทรคำสมอยไปเดินทางกันเลยจ้า
ตอนนี้เราอยู่คำสมอยนะสายสีน้ำตาล อ่ารถ นี่รถใหม่ด้วยนะจ๊ะสายนี้จ้า สวย เดี๋ยวเราจะออกนี่ ไปทางที่เบอร์หนึ่งมันจะผ่านไปเชื่อมต่อเบอร์หนึ่ง ไปเดินทางกันเลยโอ้ก้านี่ นี่ปึ๊บ ไว้ลงไปลงไปเลย ลงไปลงบันไดเลื่อนไปลง เลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวา ขึ้นบันไดเลื่อนเลย ขึ้นบันไดเลื่อนเลยขึ้นบันไดเลื่อนเลยขึ้นบันไดเลื่อนเลย บันไดเลื่อนมาเลยจ้าจะเจอเสาสวยๆแล้วเลี้ยวขวาเลย แล้วก็จะไปบรรจบกับ เมโทรสีแดง ถ้ามาจากสีแดงเราก็ขึ้นแล้วก็ซ้ายมือมาได้เลย ออกประตูสาม มาบรรจบกันเนี่ย สีน้ำตาลกับสีแดงบรรจบกัน ออกประตูสามได้เลยเนี่ยประตูสาม สองสี่สองสี่ปึ๊บ ออกไปเลยค่ะออกประตูไปเลย ประตูสาม ขึ้นบันไดปูเลยจ้าขึ้นบันไดปูเลยจ้า
ที่ประตูสามแล้วจ้า เอ้ย นี่ที่ซื้อตั๋วโรงละคร นี่คือซื้อตั๋วโรงละครนี่ นี่ซื้อตั๋วดูละคร ดูคอนเสิร์ตดูละครต่างๆละครเวที เฮ้ยถึงแล้วแค่นี้เองเดินข้ามถนนเล็กๆก็ถึงแล้ว ห้างนี้ละจ้าห้างใหญ่ๆนี่ละจ้า เดินข้ามถนนนี้นะ ถนนเล็กๆ ห้างนี้นะจ๊ะปื๊ด เข้านี้เลย ทางออกทางเข้าขึ้นบันไดไปเลยจ้า ทางเข้าทางออก อืม เข้าไปก็เข้าได้เลย อ๋อ นี่ ถึงแล้ว ชั้นสี่ไปเดินตรงไป นี่ถึงเลยเลี้ยวขวามันก็ถึงเลยจ้ะ มาง่าย นี่ร้านนี้นะ นี่ร้านนี้นะ นี่ร้านนี้ ปุ๊บ เพื่อนๆนี่ร้านนี้ เห็นไหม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  เดี๋ยวเราจะเข้าไปร้านนี้กันแล้วไปร้านนี้กันร้านนี้รู้สึกจะเป็นร้านเกาหลีนะมีของเกาหลีเยอะแยะเลยไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันจ้ะนี่นะ เพียบ เดินเข้าไปเลยจ้า เดินเข้าไปเลย อืมของกินเพียบ ในนี้ของเกาหลีทั้งนั้นเลย เต้าหู้ก็มีเห็นปะ เต้าหู้ก็มี อืม อันนี้น่ากินอ่ะเห็นปะ เหมือนบ้านเราเลยอ่ะเท่าไหร่เนี่ยร้อยกว่าบาท สาหร่ายก็มีนะคะสาหร่ายถั่วงอก นี่อะไรวะ อะไรกิมจิโอ้โหที่นี่เกาหลีเยอะเลยอ่ะกิมจินี่ยกกิมจิ กิมจิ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  อันนี้เกี๊ยว เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวมาดูกันนะโหเกี๊ยวเต็มเลย เกี๊ยวเต็มเลยนี่น้ำ เห็นยังน้ำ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  นี่ข้าว ข้าวหอมมะลิ นี่ มีจนไม่รู้กี่โหลนะ ข้าวหอมทำไปเท่าไหร่ พันเก้าสิบข้าวหอม มีข้าวเต็มเลย ข้าวเต็มเลย ข้าวเพียบเลย ข้าวเหนียวก็มีนี่ ข้าวเหนียวเยอะแยะเลย ข้าวเหนียว นี่ข้าวกล้องค่ะ สุขภาพ ข้าวกล้อง ข้าวกล้อง นี่ ข้าวสุขภาพ มาซื้อได้เลยนี่ ราคาไม่แพงเท่าไหร่หรอก ร้อยกว่าบาท ประเภทข้าว นี่แป้ง แป้งมัน แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว มีแป้งมันจ้า เดี๋ยวซื้อแป้งมันสักสองแพ็ค นี่สาคู สาคูมีเม็ดละ เม็ดใหญ่ก็มี เม็ดเล็กก็มี แป้งเยอะแยะเลยนี่ แป้ง ตอนนี้ก็แผนกแป้ง มันก็มีนะจ๊ะ เกล็ดขนมปัง เส้นแล้วป่ะ เส้นป่ะ เกล็ดขนมปังนี่ เกล็ดขนม มีงา งาดำ งาขาว งาดำ งาขาว พริกกิมจิ พริก มีพริกกิมจิ ทำกิมจิ พริกว่ะ พริกทั้งนั้นเลย พริก นี่พริกทำกิมจิ ร้านนี้ส่วนมากจะเป็นร้านเกาหลีอ่ะ อ๋อ เน้นของเกาหลีกับไทยนะ ญี่ปุ่น มีเครื่องเทศ เครื่องเทศ เทียมซอยขิง กระเทียมซอย เครื่องเทศนี่เครื่องปรุงเหมือนรสดี รสดีเกาหลี รสดีกับเนื้อ รสดีไก่ รสดีหมู รสดีเกาหลี รสดีเห็ดหอม กะทิสารพัดกะทิชาวเกาะก็มี กะทิ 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 โอ้ยเยอะแยะมาดูกันเด้อ โอ้ยร้านนี้สุดยอด ใครชอบกินเห็ด เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู เห็ดหอม โอ้โห สาหร่าย สาหร่าย เห็นว่าร้านนี้เป็นร้านเกาหลีนี่ สาหร่ายเพียบเลย โอ้ เลิศ สาหร่ายทั้งนั้นเลยนี่ นี่ นี่ สาหร่าย สาหร่าย เพียบเลย ของเกาหลีเพียบเลยอ่ะ ใครชอบกินอาหารเกาหลีนะ โอ้ย เครื่องปรุงเกาหลี ญี่ปุ่นเต็มเลย เครื่องปรุงนี่เต็มเลย ซอสพริก โอ้ โนกามาโนกา นี่อันนี้ของไทยนี่สารพัดจะมีในเครื่องปรุง ไทยแลนด์ นี่อะไรเนี่ย แกงเขียวหวานมัสมั่น แกงเหลือง อุ้ยเต็มเลยต้มยำกุ้ง แกงเผ็ด โอ้เยอะแยะมากมาย มาดูเลยอุ้ยร้านนี้ แต่ราคาก็พอใช้ได้อยู่นะนี่เครื่องปรุงผัดไทย เป็นกล่องก็มีโอ้ นี่ลิ้นจี่หน่อไม้ ต้องมาดูเองนะ <laughs> อาจจะถ่ายไม่ชัดเจนก็ได้ อาจจะถ่ายไม่แบบแบบ ไม่พอกับเพื่อนๆที่จะดูนะต้องมาดูเองที่ร้าน มาง่าย เพียบเลยโอ้ อยากจะถ่ายเยอะ แต่กลัวเจ้าของเขาว่าเอา <laughs> ดูดิเต็มเลย เครื่องปรุงทั้งนั้นเลยนี่โอ้น้ำมันหอยก็มี ไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ย ตรงเนี้ยนี่น้ำปลาอร่อยดีนี่น้ำปลาแท้ตาอร่อยดี สองร้อยกว่าบาทโอเคอยู่นะ วันนี้เอาไปไว้ที่ร้านเนี่ย เครื่องปรุงนี่ น้ำมันหอย ซอสปรุงรสนี่ซีอิ๊วซีอิ๊วดำ เพียบ ร้านนี้โอเคใช้ได้เลยโอ้โหนี่ของดองขิงดองผักดอง ของปรุงซีอิ๊วดำโอ้ น้ำมันงาโอ้ ออยออยออย เพียบอ่ะ กูดอืมนี่ใครจะทำซูชิ มีครบนะคะของเกาหลีจ้า เกาหลีทั้งนั้น ร้านเกาหลี ร้านเกาหลีร้านเกาหลีแน่เลยเนี่ยของเกาหลีเต็มเลย ส่วนมากจะเป็นของเกาหลีทั้งนั้นเลยอะ นี่ไงที่ทำซุปมิโซะ นี่ ใครจะทำซุปมิโซะนี่ นี่นี่ มาซื้อได้เลยทัวร์เนี่ย ทำซุปใครชอบกินซุปสาหร่ายนะทำเองเลยง่ายๆโอ้ยเส้นเพียบ มีเงินเท่าไหร่ก็จ่ายหมดอะค่ะ เพียบ เพียบเพียบเพียบเส้นเส้นเส้นนี่ สารพัดเส้นมาม่าโอ้ โนกา เพียบเลยของไทยก็มีนี่ของไทยอร่อยดี เดี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบางเส้นหนา เพียบ ของเกาหลีโอ้ยร้านนี้มี ของเกาหลีกับของ ญี่ปุ่น โอ้โหโคตรมาม่า นี่โคตรมาม่าครับ พี่น้องครับ โคตรมาม่าค่ะ โอ้ยมาม่าทั้งนั้นเลยแถบนี้ครับ มาม่าคุณอยากจะกินมาม่าอะไรนี่ ราเมียน เพียบ ชอบญี่ปุ่นชอบเกาหลีมาที่ร้านนี้เลย ขนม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 แถบนี้เป็นขนมค่ะ สารพัดเลย พูด ทำไม่เป็นมีแบบสำเร็จให้นะคะ ซุปมิโซะ อยากกินอะไรมีทุกอย่างจ้า ร้านนี้สุดยอด โอ้ ของก็เยอะ นี่ โอ้ยสำเร็จรูปของเกาหลีทั้งนั้นเลยอะ ส่วนมากร้านนี้เป็นของเกาหลีทั้งนั้นเลยอะ เพียบเลยอะ มีทุกอย่างค่ะ ราเมียนก็มีเห็นไหมนี่ นี่ ราเมียนสดๆ ไปทำนินได้เลย สี่สิบกว่าบาทเอง ว้าว โอ้ กูด สุดยอด ตาล น้ำตาลก็มีนะจ๊ะ น้ำตาลก็มีนะจ๊ะ น้ำตาลจ้า น้ำตาลปึกจ้า ตาลปี๊บจ้า ร้อยเก้าสิบกว่าบาท
ทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  แล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ